ตำนานคนดัง
สุภัค ลิขิตกุล อดีตนางเอกชื่อดังที่แสดงหนังแค่ปีเดียว ทิ้งงานในวงการไปเป็นแอร์โฮสเตสค่ะ ตำนานความรักต้องห้ามเกิดขึ้นได้ทุกวงการ แต่ก็คงไม่มีวงการไหนน่าจับตามองเท่ากับเรื่องราวของคนในวงการบันเทิงค่ะ เช่นเดียวกันกับเรื่องราวของอดีตนางเอกดาวรุ่งอย่างคุณสุภัค ลิขิตกุล อดีตมิสบางกอก 2514 และรองอันดับ1 Miss International ปี 1971 เธอเป็นนางเอกหนังไทยระหว่างปี 2516 ถึงปี 2518 ค่ะ คุณสุภัค ลิขิตกุลเกิดเมื่อวันที่ 24 สิงหาคม ปี 2494 เป็นนางงาม นางแบบ และนักแสดงไทยเกิดที่บางลำพูค่ะ เป็นบุตรีคนสุดท้องของนายจำลองและนางทองดีลิขิตกุล ในจำนวนพี่น้อง 4 คน คุณสุภัคเริ่มเข้ารับการศึกษาชั้นต้นที่โรงเรียนอนุบาลพรประสาทเรียนอยู่ที่นั่นได้ 2 ปีค่ะ ก็เข้าศึกษาต่อที่โรงเรียนราชินี ตั้งแต่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 เรื่อยมา จนจบมัธยมศึกษาปีที่ 6 ค่ะ เมื่อจบมานะคะก็เรียนด้านภาษาอังกฤษแล้วก็พิมพ์ดีดเพิ่มเติม ศึกษาด้านภาษาอังกฤษอยู่ 2 ปีค่ะ ก็ได้ไปทำงานเป็นดีไซน์ไทย เกี่ยวกับการออกแบบเครื่องแต่งกายนะคะ และเกี่ยวกับความงามของสตรี คุณสุภัคถูกเชิญชวนให้ไปประกวดนางงามที่เชียงใหม่ค่ะ แต่ก็ไม่ตัดสินใจไปลงประกวดนะคะ จากนั้นได้เดินแบบแฟชั่น มีช่างภาพหนังสือพิมพ์นำรูปของเธอนะคะ ไปลงในปกหน้าสีของหนังสือพิมพ์เดลิเมลวันจันทร์ค่ะ แล้วภาพนั้นนะคะก็ไปสะดุดเอากับบริษัทหนึ่ง ได้ทาบทามให้มาทำงานที่บริษัท และได้มอบหมายให้เป็นนางแบบประจำของบริษัท กระทั่งได้มีการประกวดนางงามบางกอก หรือมิสบางกอกค่ะ ก็ได้ติดต่อที่จะส่งคุณสุภัคเข้าประกวดมิสบางกอก อันเป็นการประกวดนางงามเดียวกับนางงามไทย ด้วยยุคนั้นค่ะมีการเปลี่ยนแปลงชื่อการประกวดหลายครั้งมิสบางกอกก็เป็นการประกวดนางสาวไทยเช่นกัน ผลการประกวดนะคะ นางสาวสุภัค ลิขิตกุลได้รับตำแหน่งนางงามที่น่องงามที่สุดค่ะ และได้รับเกียรติเป็นตัวแทนสาวไทย ไปร่วมประกวดในตำแหน่งรองอันดับที่ 1 นางงามนานาชาติปี 1971 ที่ลองบีช แคลิฟอร์เนียในสหรัฐอเมริกา เมื่อปี 2516 คุณสุภัคนะคะก็ได้รับการทาบทามจากคุณจินตนาชัยกุล ผู้อำนวยการสร้างของบริษัทปัทวิกรแผนกภาพยนตร์ ให้มาแสดงในหนังเรื่องผู้กองยอดรักค่ะ ร่วมกับคุณสมบัติเมธานี ในเวลาไล่เลี่ยกันนะคะ มีผลงานเรื่องที่ 2 ได้สร้างหนังแนวอภินิหารเรื่องท่าเตียนค่ะ ผลงานการสร้างของคุณสมโพแสงเดือนฉาย ในนามของบริษัทชัยโยสโคป โดยแสดงคู่กับพระเอกดังในยุคนั้นก็คือคุณสมบัติเมธานีเช่นเคย ผลงานเรื่องต่อๆมานะคะ อาทิบริษัทสินสยามภาพยนตร์ โดยคุณสุริยนต์ดวงทองดีได้ทาบทามให้มารับบทแม่นาคพระโขนง แสดงคู่กับคุณยอดชายเมฆสุวรรณ และเรื่องแม่นาคอาละวาดเมื่อปี 2516 เรื่องนางร้อยชื่อ เรื่องสนหน่อยนะทูลหัว เมื่อปี 2517 ค่ะ ในปลายปี 2517 นะคะ คุณสุภัคลิขิตกุล ได้ประกาศอำลาวงการแสดงไปอย่างกระทันหัน โดยหันเหไปทำอาชีพแอร์โฮสเตสของสายการบินแอร์สยาม แต่ก็ทำได้ไม่นานเท่าไหร่ค่ะ สายการบินก็เลิกกิจการไปนะคะ จึงอยู่กับบ้านและได้พบรักกับชายหนุ่มนักธุรกิจคนหนึ่ง และประกาศมั่นกันกับคุณดิเรก เอกวิริยกุลในปี 2520 ทั้งสองได้แต่งงานกันเมื่อวันที่ 18 สิงหาคม ปี 2520 ค่ะ ที่โรงแรมไฮแอทรามามีทายาทด้วยกัน1คนค่ะ เป็นผู้ชาย ชื่อว่าคุณดิรุตเอกวิริยกุล หรือว่าคุณโก้ แล้วก็ลูกติดของคุณดิเรกอีก1คนนะคะ ชื่อว่าคุณดิรัตเอกวิริยกุลค่ะ ในยุคนั้นนะคะ รู้กันว่าคุณสุภัคประสบปัญหารักต้องห้ามค่ะ กับพระเอกหนุ่มนะคะ ซึ่งมีครอบครัวแล้ว และไม่ทราบว่าเขามีภริยาแล้วค่ะ ความที่ไม่ต้องการที่จะเสียชื่อเสียงว่าไปแย่งของผู้อื่น และด้วยความรักเกียรติรักในศักดิ์ศรีของตัวเอง จึงได้ตัดสินใจเลิกเล่นหนังค่ะ และออกมาจากวงการทั้งๆที่ตอนนั้นยังดังอยู่ และผันตัวไปเป็นนางฟ้าบนเครื่องบินแทนนั่นเอง